สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทาง สี่ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับพี่ๆแนวทางของเราเนาะก็พี่ๆก็ยัง เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับเมื่อวานนี้แนวทางแนวทางหลุดนะครับไม่มานะครับพี่ๆ แนวทางหลุดนะครับไม่มาน่าจะมาแค่รอบเดียวก็คือสายรูดในฮานอยพัฒนาเนาะส่วนในรอบอื่นๆเนี่ยหลุดนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ แนวทางฮานอยเมื่อวานนี้ ส่วนในวันนี้นะครับผมชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วครับแล้วค่อยติดตามเนาะวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ผมได้เลขเก้ากับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกสอง หกห้า หกแปด เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด สามตัวเก้าหกแปดนะครับ ส่วนฮานอยปกติ ปกติผมได้เลขสามกับ เลขสี่นะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขสาม สามศูนย์ สามหก สามเก้า สี่สาม สี่หก สี่เก้านะครับสามตัวสี่สามศูนย์ นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับกับฮานอยปกตินะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ วันนี้ขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้เนาะขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี กับพัฒนา วี ไอ พี นะครับให้ไปที่เลขเก้ากับเลขสามนะครับสายรูดให้ไปที่เลขเก้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าแปด สามศูนย์ สามสี่ สามแปด สามตัวสามเก้าสี่นะครับ ส่วนฮานอยพัฒนา พัฒนาให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สามตัวสี่ศูนย์หกนะครับ นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสี่ฮานอยของเราเนาะท่านใดชื่นชอบขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ